สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับ เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน เจาะลึก Q Q Q I E T F ดาวรุ่งสายปันผลจาก NASDAQ ร้อย ยิวสูงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ค่าธรรมเนียมแพง กลยุทธ์ซับซ้อน และผลตอบแทนอย่างแพ้ Q Q Q จริงหรือไม่ ในยุคที่ดัชนี NASDAQ ทำจุดสูงสุดใหม่ นักลงทุนเริ่มมองหาเครื่องมือที่สามารถให้รายได้สม่ำเสมอ ท่ามกลางความเสี่ยงจากมูลค่าที่แพงเกินไป หนึ่งใน E T F ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ Q Q Q I หรือ N E O S NASDAQ ร้อย High Income E T F ที่ให้ยิวถึง สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี พร้อมกลยุทธ์ที่ระบุว่าสามารถฟื้นตัวได้ในตลาดขาลง และยังมีโอกาสตามตลาดได้บางส่วนในขาขึ้น แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่ากองทุนนี้แม้น่าสนใจ แต่ดูจะมีต้นทุนสูง และอาจไม่คุ้มเทียบกับกองทุนอื่นในกลุ่มเดียวกัน เช่น Q Y L D J E P Q หรือแม้แต่ Q Q Q ธรรมดา เพื่อช่วยให้คุณประเมินได้ว่า Q Q Q I เหมาะกับคุณหรือไม่ เราจะพาไปดูทุกมิติทั้งโครงสร้างกลยุทธ์ รายได้ผลตอบแทน และความเห็นของนักวิเคราะห์ทั้งสองฝั่ง เริ่มจากคำถามว่าตลาด NASDAQ แพงเกินไปหรือไม่ กลางปี สองพันยี่สิบห้า ค่า P E ของ NASDAQ ร้อย ขึ้นมาที่ประมาณ สี่สิบจุดสามสี่ เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา P E ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดแปด เท่าในปี สองพันสิบเก้า และสูงสุดก่อนหน้านี้คือ สามสิบเก้าจุดแปดห้า เท่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเด็นที่นักลงทุนกังวลจึงไม่ใช่แค่ราคาหุ้นที่สูงเกินไป แต่รวมถึงความคาดหวังว่า E P S ของบริษัทเทคจะเติบโตสูงมาก ซึ่งหากไม่เป็นจริงหุ้นอาจร่วงแรง และนั่นคือเหตุผลที่ E T F ประเภท Cover Call ได้รับความนิยมเพราะช่วยลดความเสี่ยงของตลาดขาลง และสร้างรายได้จากออปชัน โดย Q Q Q I คือกองที่มาแรงที่สุดตอนนี้ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจโครงสร้างของ Q Q Q I Q Q Q I เป็น E T F ที่ถือหุ้นใน NASDAQ ร้อย แล้วนำไปขายออปชันเพื่อสร้างรายได้รายเดือน ความแตกต่างของ Q Q Q I คือไม่ได้ขายคอลครอบคลุมพอร์ตทั้งหมดแบบ Q Y L D แต่เลือกช่วงขายและขนาดของออปชันได้ยืดหยุ่น และยังนำรายได้บางส่วนไปซื้อ call option แบบ out of the money เพื่อเปิดโอกาสทำกำไรหากตลาดขึ้นแรง กลยุทธ์นี้เรียกว่า Call Spread Strategy ข้อมูลพื้นฐานของ Q Q Q I มีดังนี้ เปิดตัวมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันมีสินทรัพย์ใต้การบริหาร สามจุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าคู่แข่ง ยิวย้อนหลังอยู่ที่ สิบสาม จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายปันผลทุกเดือนและมี Turnover Rate ต่ำมากเพียง สามเปอร์เซ็นต์พอร์ตหลักของ คิว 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 ไอ เน้นกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะหุ้นอย่าง Nvidia Microsoft Apple และ Broadcom ซึ่งเพียงแค่ สิบ ตัวแรกในพอร์ตก็คิดเป็นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ากองทุนทั้งหมด มาดูผลตอบแทนกันบ้าง ตั้งแต่เปิดตัวในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คิว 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 ไอ ทำผลตอบแทนรวมได้ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่ คิว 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 ได้ สามสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าใกล้เคียงกัน แม้ คิว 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 ไอ จะมีข้อจำกัดจากการใช้ออปชัน ในช่วงที่ตลาดผันผวนช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันยี่สิบห้า คิว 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 ไอ ตกน้อยกว่ากองทุนอื่นในกลุ่มเดียวกัน และฟื้นตัวได้เร็วกว่าทั้ง คิว วาย แอล ดี และ เจ อี พี คิว ส่วนรายได้ที่จ่ายต่อเดือนค่อนข้างสม่ำเสมอ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสี่ เซนต์ต่อหน่วย แม้ในช่วงตลาดผันผวน เมื่อเทียบกับกองทุนคู่แข่งมีประเด็นสำคัญดังนี้ คิว วาย แอล ดี เป็นกองทุนที่ขายคอลครอบคลุมพอร์ตทั้งหมด กลยุทธ์ตรงไปตรงมา ยิวสูง แต่โอกาสฟื้นตัวในตลาดขาขึ้นต่ำ ค่าธรรมเนียมถูกกว่า คิว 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 ไอ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ อี พี คิว ใช้กลยุทธ์ Call Spread เหมือนกัน แต่มีการปรับพอร์ตบ่อยมาก Turnover สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ถูกกว่า คิว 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 ไอ อย่างชัดเจน ส่วน คิว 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 เป็นกองทุนที่ไม่ใช้ออปชันเลย ค่าธรรมเนียมต่ำเพียง ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์และให้ผลตอบแทนดีที่สุดใน สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ความเห็นจากนักวิเคราะห์แบ่งออกเป็น สอง ฝั่งชัดเจน ฝั่งที่แนะนำซื้อมองว่า คิว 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 ไอ เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ประจำสูง ไม่เน้นการเติบโตของมูลค่าพอร์ต กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นช่วยให้ฟื้นตัวได้ดีในตลาดขาขึ้น อีกทั้งการจ่ายปันผลรายเดือนที่สม่ำเสมอก็เป็นจุดแข็งสำคัญ โดยเฉพาะกับพอร์ตที่เน้นเทคโนโลยีซึ่งยังมีแนวโน้ม อี พี เอส โตสูง ขณะที่ฝั่งที่แนะนำถือหรือขาย เตือนว่า คิว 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 ไอ ให้ผลตอบแทนรวมยังต่ำกว่า คิว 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 ที่มีค่าธรรมเนียมน้อยกว่ามาก และการใช้ออปชันแม้จะช่วยสร้างรายได้แต่ก็ลดโอกาสในตลาดขาขึ้นในระยะยาว กลยุทธ์อาจเหมาะกับตลาดผันผวนมากกว่าตลาดกระทิงที่ยาวนาน ความเสี่ยงของ คิว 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 ไอ ที่ต้องรู้ได้แก่ ค่าธรรมเนียมที่สูงหากไม่ได้ใช้ออปชันอย่างเต็มที่ อาจไม่คุ้ม กลยุทธ์พึ่งพาความผันผวนในตลาดออปชัน ถ้าความผันผวนลดลงรายได้ก็ลดตาม ประวัติย้อนหลังยังสั้นเพราะเพิ่งเปิดตัวได้เพียงปีครึ่ง และหากเกิดการหมุนกลุ่มหุ้นออกจากเทคโนโลยีก็จะกระทบทั้งมูลค่ากองทุนและรายได้ทันที สุดท้าย คิว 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 ไอ เหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดรายเดือน โดยเฉพาะผู้วางแผนเกษียณหรือต้องการใช้ปันผลเป็นรายได้จริง เข้าใจกลยุทธ์ออปชันและสามารถรับความผันผวนของตลาดได้ ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการการเติบโตของพอร์ตมากที่สุดในระยะยาว หรืออยากลงทุนตามดัชนีแบบเต็มรูปแบบ สรุปคือ Q Q Q I เป็น E T F แบบ Cover Call ที่ออกแบบมาให้ยืดหยุ่นสูง มีการผสมผสานกลยุทธ์อย่างชาญฉลาด และให้ผลตอบแทนรวมที่น่าพอใจในตลาดผันผวน การใช้กลยุทธ์ Cost Spread จึงมีโอกาสได้ประโยชน์บางส่วนในตลาดขาขึ้น แต่ด้วยค่าธรรมเนียมที่สูงและผลตอบแทนรวมที่ยังแพ้ Q Q Q อยู่ Q Q Q I จึงเหมาะกับนักลงทุนที่เน้นรายได้มากกว่าการเติบโตของพอร์ต อย่ามองแค่ยิวสูง ให้ดูทั้งกลยุทธ์ความเข้าใจและเป้าหมายทางการเงินของคุณก่อนตัดสินใจลงทุน ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ แล้วพบกันใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ